ไปหาหมอซะมึง
โอ้ยหลังจาก
อะไรนะคะ
เผลอหลับใน
MVP
ห้องเรียนนะคุณก็ตื่นมาแล้วพบว่าทุกคนนะกลับบ้านหมดแล้วนะเป้าหมายคุณคือหนีออกไปแล้วมึงแค่เผลอหลับจนนี่
เฮ้ยเจนายกูได้รหัสกูลบกระดานอ่ะมันได้เลข6มา
คือเราต้องหนีไง อะ
กูลบกระดานแล้วกูได้เลข6มา
อ๋อนี่อันนี้คือเลิกแล้วใช่ไหมได้เลยแล้วต้องใส่โค้ดตรงไหนพอดีเฮ้ยนี่ไง
ไหน
โอ้ยนี่ปะมันต้องเป็นอะไรอ่ะ8
ร้อนอย่าง
จะเรียงยังไงอ่ะจะเรียงยังไง
เราต้องหา
หาอะไรอะแมนทั้งห้องนี้ไม่มีอะไรเนี่ย
เรากดคลิกได้นะเว้ยเพื่อดูข้อมูล
กดห้องเรียน ทำให้ดีที่สุดเสมอ
นี่ไงโค้ดตัวสุดท้ายคือ3 เทคนะ
ตั้งใจฟังโอ้ ไงแมนเห็นไหมมึงต้องตั้งใจฟังเฮ้ย
ตัวแรกคือ8เทคไน
มึงทำเสียงอะไรแมน
เนี่ยกูเปิดเล่นชักเจอเลข8อะ เทคนายมึงเปิดลิ้นชักเป็นไหม
กูเล่นกูรู้แมนมึงเขียนอะไรเนี่ย กอไก่สระไอ
ฮะ
เฮ้ยมันอาจจะอยู่นอกหน้าต่างอะไรนะเว้ยหรือไม่อาจจะอยู่ใต้โต๊ะต้องดูดีๆแมนเวลามึงจะหนีจากโรงเรียนมันต้องสังเกตอะไรให้ทั่ว
ทำไมมันถึงมีกรรไกรอยู่บนโต๊ะวะ ห้องนี้มันห้องที่อะไร
เอางี้แมนกูรู้แล้วมัน8ใช่ไหมแล้วเราไม่รู้แค่ตัวที่2ใช่ไหมแมน1 6 3ป่ะ
อะไร
มัน3หรือ 4นะ
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เนี่ยแล้วก็รอไว้เลย8 2 6 3อ้าวถูกแล้ว
43297 015
ถูกแล้วแมน แล้วไงต่ออ่ะ
ใส่รหัสถูกแล้วเราได้อะไร
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูต้องมาทำอันนี้อีกเหรอ นี่คืออะไร
คือที่อะไร verify อ่ะ
อ๋อ
แล้วกูควรจะทำอะไร
มันคือโต๊ะมันคือหนังสือตามโต๊ะอะแมนนั่นไหนสีเขียววะ
เขียว
คนเขียว
ซ้ายเขียวกลางซ้ายน้ำเงินล่างซ้ายเขียว
123 ล้าน
ก็กลางตรงกลางเลยสีแดงกลางล่างสี
กูว่าทำตามมันนะแมน เหมือนเป๊ะหรือว่าหนังสือนี้ก็นับวะ
นับดิ
อ้าวเหรอ
กูถึงนั่งบอกอยู่เนี่ยโอ้ไม่ฟังเพื่อนเลยถึงนั้น
เรียกว่าเงินใช่ไหมกูนึกว่าแค่บนโต๊ะไง อยู่โต๊ะเลยตรงนี้เนี่ย ตรงนี้สีเหลือง เฮ้ยถูกแล้ว เสียงอะไร
ล็อกเกอร์คีย์ด้านหลังมึงอะ
เสียงอะไรเหมือนปลดล็อกเลยอ๋อโอ้ยได้กุญแจแล้วไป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 ออกไปออกไปออกไป
มา กู
ออกไป
อีบอกที่น่าได้จะ
อย่าลื่นดีกว่าอย่าลื่นจะดีกว่าเฮ้ย
เอาถูกล็อก
อ๋อลืมแอปเปิลน้ำพุสีแดงมันบอกว่า forget the apple red fountains หมายความว่าไงอาจจะเป็นคำใบ้สักอย่าง
เดี๋ยวนะตอนมันมีช่องลมอยู่ ด้วย
เฮ้ยแอปเปิล
มันก็มีเอ้ยตอนนี้มีกระดาษจริงนะ ถ้าจำได้ ประตูน้ำ
ฮะประตูน้ำหมายถึงห้องน้ำหรือเปล่า
ทางลง หรือมันจะให้กูไปประตูน้ำวะเทคไหน
เนียนน้ำ ให้ไปประตูน้ำเลยเหรอ กระดาษอะไรอะ combination locker เดี๋ยวจะใบ้ locker เดี๋ยวจะใบ้ว่าโค้ดคืออะไร เดี๋ยวจะใบ้ว่าโค้ดอยู่ไหนอย่างแรกเลยคือ มันบอกว่าแอปเปิลสีแดง แล้วก็น้ำพุสีแดง แต่แอปเปิลมันก็สีแดงแล้วนี่หว่าประตูน้ำหรือว่ามันหมายถึงนี่แล้วประตูที่อยู่ใกล้น้ำคือนี่ janitor เฮ้ยหรือเราต้องเรียบเรียงคำ combination locker บอกว่าให้ลืมแอปเปิลแล้วก็น้ำพุสีแดง
คืออะไรวะ
ฮึมใบ้ว่าอะไรวะเหี้ย ทำไมพวกกูถึงไม่เฉียบคมในการหนีเลยวะ
ฮะ เอาก็ได้
อีกนายตัวนี้มีให้ใส่โค้ดอยู่อะ
ตรงไหน โห
มันมีกุญแจให้ใส่อยู่ ใส่เป็นเลขอะ
เราจะรู้โค้ด combination ได้ไงอ่ะหรือว่ามีแอปเปิลกี่ลูกแล้วก็น้ำกี่ที่แล้วก็น้ำพุกี่ที่อ่ะ
9462อะสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวกูจะเรียงจังหวะแม่งจะได้อะ 2 4อ่ะ
เฮ้ย นั่นคืออะไรแมน
ไม่รู้ว่า62อันสุดท้ายอ่ะแล้วอันแรก4แล้ว4962
ห้อง 3A
คือออกไม่ได้เหรอกูไม่ใช่แบบได้ประตูออกมาแล้ว โอ้ยแค่ไอ้แค่นี้กูจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยสีแมนเอ้ยอะไร โอ้
เห็นบัตรจะบอกนะว่ากูต้องวาดรูปอะไร
อะไรอ่ะไม่ใบ้เลยอ่ะ ไม่รู้อ่ะต้องหาความเชื่อมโยงแมนมันมีให้ทาสี3จุดมีให้ทาสี3จุดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวฟีลลิ่งม่วง
คอมพิวเตอร์ไม่เปิดหรือว่ามันคือสีล็อกเกอร์
ป่า
กำแพงภูผามหาการ
เฮ้ย หรือมันคือ สีล็อกเกอร์
เรียงเลยเทคนาย
แล้วไงต่อถ้าเป็นจำนวนล็อกเกอร์จริงมันจะทำไม
กูอ่าน
ใบไม่มีบอก หรือสัญญาณอะไรเนี่ยหรอ
มึงว่านี่ป่ะเทคนาย
แปล
อันเนี้ยมึงมาห้องเรียนดิ
ไหน
เนี่ยว่าสี
ฮัมไปได้
มันมีสีชมพูมี
ไอแมนเอ้ย
แดงเหลืองชมพู
สีเหลือง
ไอแมน
เอ้ย
ไม่ผี
โอ้ย
ใครมันซ่อนวะถามหน่อยเหอะไอ้เหี้ย
<laughs> เนี่ยเอาเนี่ยไปทุบ ตรงนั้นออกไปเลยเนี่ยอ่ะแงะออกมาเข้าไป
เออ
แล้วเข้าไป
ตายกูว่าตาย
มีไม้กวาด
เหี้ยอะไรอีก
เอ้า
เสียดายเดี๋ยวเราจะ
แล้วเข้ามาทำไมเนี่ย
อันนี้มันห้องผ่านโลงเปล่า
เข้ามาให้โดนล็อกเหรอ
แล้วทำไมกูถึงไม่สามารถปลดล็อกประตูจากข้างในได้ ตู้
<laughs> เราต้องสังเกตดีๆแมนเราต้องมีความเป็นนักสืบหน่อย
อยู่ไหน ต้องมีสักที่ไม่งั้นมันจะเปิดห้องเออ
อะไร
น่า
อะไรแมน
เออละเทคไน
ไหน
มาเข้า
ไม่เชื่อโม้
เอ้ยอ๋อบนพื้น
วาย
ไอ้ควายกูก็ตั้งคลิกไปดิทุกชิ้นน่ะ
ดีวายใครดีวายของแมงปอของแมงปอ
แล้วเหตุใดมึงถึงกดพื้นวะแมน
กูไม่ได้กดพื้นเทคนายกูกด Caps Lock เราหน้าไถทุกที่อ่ะ
ในตามตน
กูก็ไถมันไปอย่างเงี้ย
อ๋อ US เก็บ
แต่เมื่อวานแม่งมีเต็มเลย
นายไม่เอาแล้วนะเทคนาย
เอาอีกเอาอีกไปทุกด่านเลยแมน
กูไปเยาวราชไอ้เหี้ย
เทคนายหัวกูจะแตก
A few moments later.
หัวแม่งมี RGB เท่จัด
คุณเป็น Engine fail ต้องหาทางหนีโอเคได้เลยแล้วมึงจะหนีบนอวกาศนะนี่ครับถ้าเกิดว่าคุณมองไปที่ดาวดวงนั้นนะครับที่เป็นเส้นตรงนะครับนั่นคือดาวกิ่งไม้นะครับส่วนดาวตรงนั้นนะครับที่เป็นรูปหยักๆนี้นะครับนั่นคือดาวแมงป่องนะครับส่วนนั่นนะครับ
ฮะ
นั่นคือดาวเนสซีครับ ดาวที่เป็นรูป ห้าเหลี่ยมแล้วก็มีหางออกมาครับเราจะต้องทำอะไรในนี้ให้ถูกก่อนมันถึงจะอาจจะเฉลยอะไรบางอันออกมา
ปัญญาอ่อน
เราแค่ต้องรอให้ครบทุกวิธีไป
มีอีเวนต์หมีมา
ได้มันมีน้ำเงิน3เหลือง3แล้วก็แดง2อ่ะ 3
เฮ้ยเข้าใจแล้วกดเขียวก่อนแดงอันที่สองเหลืองสามและน้ำเงินสุดท้าย
แล้วทำไงต่อกดไปแล้ว
อ๋อต้องทำให้ถูก
อะไร
ทั้งหมดนี่มึงเห็นว่ามันจะติดเฮ้ย
อะไรวะ Heavenly Coconut โอ้ย
ก็ไม่แน่นะแมน
หนึ่ง
Heavenly Coconut
อันนี้คืออะไรพี่
ชึบชึบ
ไม่รู้มันคืออะไรนี่
แล้วไอ้สวิตช์อะ
ต่อไปเหลือนี้ละ
สวิตช์กูต้องสับไง อ๋อนี่เปล่า มันบอกเนี่ย power online
เฮ้ยเสร็จแล้ว
puzzle online เอ้ย
แล้วไงอ่ะ ไปประตูเปิด
อันนี้เทคนาย
โอเค ไป
เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เหนียวไปเลยเหนียวไปเลยต้องหาคีย์การ์ดเข้ามาที่คาเฟ่เทเรียก่อนดูนี่สิแมน
เออ
ราคาของอาหารแต่ละอย่างมีเบอร์เกอร์กี่ชิ้น
ต้องดูนี่เปล่าเทคนาย เนี่ย A B C D เราต้องเรียงเปล่าแล้วเราต้องคำนวณราคา
เฮ้ย แล้วคำนวณทำไมอ่ะ
เอามาใส่ไงว่ามันรวมเท่าไหร่แล้วก็มาใส่ในช่อง
โอเคก็ได้
3954
เฮ้ย โอ้ ไปกินคีย์การ์ด เปิดได้สองห้องเลยปะเนี่ยโอ้
เปิดได้เจอ
crowbar แต่หยิบไม่ได้
กดพื้นก่อนเลย
เฮ้
ขนาดไอ้ตัวจ่ายไฟมันยังล็อกเลยเทคไน
โอ้แต่เราไปห้องนู้นก่อน นี่ห้องนอน ไม่ใช่เวลาพัก โอเคอ๋อ
อ่ะ
อยู่เจอกุญแจไปเลย ว้าวว้าวว้าวอ๋อ นี่เหรอหาพวก คัทเอาท์มาใส่
One minute later.
เหลืออันสุดท้าย
ไม่รู้สิแมนแต่ต้องจับตาดูดีๆนะ ความเป็น เฮ้ยนี่ไง
ใส่เลย แล้วไงต่อ อย่าบอกนะกูต้องหา puzzle มารูปแบบการเปิดนั่นอีกอะ
เฮ้ย วันที่29ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันทำคีย์การ์ดหาย ฉันจะตกอยู่ในปัญหาหนักแน่ๆฉันจะได้ฉัน มีมันมุ่งไม่นานมานี้นะ ตอนนี้ฉันยังอยู่ในห้อง maintenance <coughs> บางทีฉันอาจจะทำตกไว้ขณะที่ฉันกำลัง ซ่อม the ไฟล์ขอรับโค้ด error 10100101111
เลขฐานสอง
มันมีกี่ตำแหน่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10เอ้ย ตรงนั้นก็มี10พอดีแมน หรือว่า0ก็คือไม่เปิด1คือเปิด
เราจะ
3 6 7
เฟอร์ชี่
10 9 8 7 6 1 3 6 8 9 10
เฟอร์ชี่ไป
1 3 6 8อ่ะ
8 9 10
โอ้ โอ้ไปหนีเลยหนีเลยแมนหนีจากที่นี่ดีกว่า
เฟอร์ชี่ไป
เออไป จะบอกนะว่า
เอ้า โอเคต้องไปเอา crowbar ตูแม่งแจมโดเอ้ย crowbar อยู่นี่นี่เยี่ยม
ยังไปไม่ได้ tekxnine
The fuck ทำไมไปไม่ได้ทำไมดาวตรงนั้นเป็นเลข 5
มึงต้องไม่เชื่อแน่เลย <laughs> มึงต้องไม่เชื่อแน่ดาวแม่งเรียงกันเป็นเลข4เลข7
What the fuck เดี๋ยวมันคือโค้ด
1 7 4 1 7 4 5
1 7 4 5ไม่7 1 4 5ไม่5 4 1 7ไม่เรียงไงเรียงแบบความสูงเหรอ7 5 4 1 5 4 1ไม่หรือว่าเรียงไล่ขึ้นบน1
4 7 5
4 5 7เอ้า
นั่นแหละ
ได้ไงวะ
ก็กูเรียงตามซ้ายไปขวา
โอ้ย
เราคิดเยอะนะ